มาอีกแล้วครับผม เฮ้ย ตัวไง
มาเก่งคือตัวใหญ่เด็กเก่ง เอาโมเมนต์ต้นโอ้ย
ปลา 2 โล ใส่ 2 โล ยุงนะ ปะโท
ตรงไงเดียว
เอ้ย ใส่โลครึ่งครับ
ถือกอหลายเที่ยได้นี่
เออแม่นอยู่
มันหลุด
ทีมงานใหญ่อะ
คือเบ็ดดึกเก็บฮอดเบ็ดเบ็ด
เบ็ดของกันเบิด เตรียมถุงปุ๋ยครับผม โอ้ โอ้ยไปแล้ว ไป
ไปของแม่ มาของแม่
โอ้ยเข้าไปเข้าไป ไปซ้ำโอ้ยพูดออกไปแล้วดึงเข้าไปเข้าไป โอ้ยตาย โอ้
บ่ได้ตัว
โอ้
เรียกก็ถึงว่าดิ
ถือแล้ว นี่เอาจากอันใดไปไหนบัดนี้เอา จากอันใดไปไหนบัดนี้เอา เสียนเอา พูดอ่ะพูดอ่ะท่านเจ้าจำเป็นหน่อยนะเขาได้ท่านเจ้าอ่ะยังเจ้าไป เขาสี่คนเขาดึงไปแท็กซี่พูดเอา เจ้าสิมาดึงเขากี่ไดมึงว่าเขาดึง โอ้ย เออ ไม่นี่ครับคัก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 ไม่2 โลครับเลยครับผม
โอ้2 โลกว่า
2 โลเลย2 โลได้อยู่หรอก ไม่แล้วไม่แล้ว
บ่ของบ่ของ
บ่ของบ่ของ จะบอกนี้บอกนี้ มันว่า ของอุ้มของ มึงเดไปปากไปที่มึงเดเบ็ดไปที่เดเบ็ดไปที่ แม่งเส้นบุรีรัมย์ เส้นบุรีสงครับผม เส้นบุรีสง โอ้ถึงไหม มามาลูก
ตัวใหญ่
คัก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 เงี้ยเงี้ยเงี้ย สุดยอดครับผม นี่ สุดยอดนี่ก็ไม่แล้ว
เสียสกลเสียสกล
เส้นสกลนะครับผมแม่เนี่ยเส้นสกลตรงอย่างเนี่ย คัก เส้นเกลือสกลครับผม ไม่แล้วครับผมไม่แล้วครับผม เส้นสกลได้ดีแต่เส้นสกลนี่ โอ้เส้นหัวแดงตัวเนี่ย เส้นหัวแดงตัวนี้
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยโคราชโคราชบ่ได้เอาสกลก็ไม่อีกแล้ว สกลก็ไม่อีกแล้วครับผม เส้นเกลือสกลครับผมเส้นเกลือสกล นี่ ปลากำลังเข้ามา เส้นสกลไหมครับผม เส้นสกลก็มันแต่ว่า
งามตัวนี้งาม
นี่2 โลเลย เส้นสกล ดึก สามเทียถึกสามเทีย เส้นเกลือ
อ๋อ
โอ้ยกว่าไก่ยังไม่ถึกอยู่เอาเลี้ยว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  เส้นบุรีรัมย์อยู่เดมาที่นี่ เส้นทานกอปลาไตมาถือกอยู่เอาไหม เดี๋ยวไหมเออ ซิดซิดขึ้น มับบ่ได้อีกคือเก่า
คนนั่นแล้ว
บ่ได้ดอกบ่ได้ดอกแต่ปลาไตก็ยังบ่ได้ดอกเอาแต่เออ บ่เท่ามันบ่เอา
โอ้ยท้ายลงให้เราเนี่ยนั่น
เนี่ย โอ้ย
โอ้ยว่าลงเอาเถอะเว้ย
นี่เอามาห่วยมันพูดพันนี่แม่
ข่อยลงเอาเด้ไอ้ก่อนข่อยลงเอาเด้บ่ได้
ลองดูห่วยห่วยห่วย เอามาให้มันได้มันได้
โอ้คนไปท้ายเอาได้คุณนะ
เอาให้มันได้ก่อน เอาตัวนี้ให้มันได้ก่อนเนี่ย เออ เอาตัวนี้ให้มันได้ก่อนนี่
แต่ถ้าเฮ็ดหกโอ้ยตายแล้ว
ขึ้น โอ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้
ถอดเสียถอดเสียพี่ถอดเสีย
ตัวนี้ก็ยังบ่ได้อยู่บ่ได้ดอกมือนี้ แต่พอตายก็ตุกบ่ได้อยู่ เอา
ให้ไฟแช็กเก่า
เส้นสกลไหมครับเส้นสกลครับผม นี่
ตัวใหญ่เติบอยู่นี่
สู่เส้นสกลบ่ได้วะ เส้นกือสกล สู่เส้นกือบ่ได้ดอก เส้นใบมาแล้วครับผมเส้นใบตกที่แรกก็ได้แล้วครับผม ประธานเอ้ยเบิ่งเขาตกทีเดียว เขาวี่ลงแป๊บเดียวเขาตกถึงเมื่อเช้าพุ่นเนาะ เองนี่
ก็บอก
เขาก็บอกไงครับผม
ไม่ก็บัน
เส้นใบ
ทาน
ตกทีเดียวก็ได้แล้ว
โอ้ยอย่ามาหาเฮ็ดให้อยากอายเลยนะเฮ้ย
โอ
ท่านมันเมียน้เอาเบ็ดเจ้าของแล้ว
ยใหญ่ตัว 2 โล เส้นใบตกไปแล้ว2 โล
มึงก็ถุงใส่ปลารถ้
โอ มาตกที่เดียวแล้วแต่ท่านตกตั้งเมื่อเช้าคุณนะ ท่านได้ยังตัวอยู่
ดวง ม้วนหาห่อแล้วเป็ด
เบิดห้าห้องละเบ็ดอ่ะ
เอาไปซื้อเป็ดย่างมันแซ่บกว่าดีบ่เป็ด
โอ้โอ้
ตลาดเนี่ย ตายแล้วไปแล้ว
ประธานสู่ด้วยเจ้าสู่คนด้วยมาแล้วครับผม เส้นหมุดได้สูงหมุดได้หมุดได้สูง ไม่บอกใหญ่เลย เส้นผู้ได้สูง นี่ใหญ่ครับ ปลาดาบเนี่ยครับปลาดาบเนี่ย ปลาดาบปลาดาบ เส้นหมดได้สูงครับผมเส้นหมดได้สูง เส้นนุ่ม มาแล้วครับผมเส้นมุที่สูง
ได้ไปอีก
เส้นมุที่สูงไม่แล้วเส้นอุ้ม
พี่ไป
โอ้ประดับครับผม
มันจะประดาบบ่อีหยัง
ประดับประดับ ประดับยก เส้นใบไหมแล้วครับผม นี่ แต่ทานมาเขาตกแป๊บเดียวไปเด็กสามตัวสี่ตัวหรอก แต่ทานมาแต่6 โมงเช้าเด็กตัวแล้วเด็กตัว6 โมงเช้า
โอ้ยบ่ทันได้พอโตอยู่
โอ้
บ่ได้ดึงน้ำมู
เบ็ดเบ็ดอันแล้วเบ็ดอ่ะ
เมื่อสี่หาห่อแล้ว
เบ็ดสี่ห้าห่อ
ขอเขาอีก
ขอเขาอีกวัดพอสามตัวผมสามตัว
โอ้
คนตัวหนึ่ง เส้นสกล ก็เส้นกุดร
คนอุดร
เออ ก็ได้ครับผม ตัวยังครับ มาแล้วครับผมมาอีกแล้ว
เฮ้ยอย่างดินน้ำ
ใส่2 โลครับผม เส้นสกลเส้นสกล
ที่สกล
คัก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 ก็ได้ ซื้อดวดมาเดี๋ยวได้เตรียมกับสั่งกับพุ่นน่ะ เอ้ย ก้อยสด
ประดับ
ประดับ ก้อยสดจากริมคลองเลย ก้อยสดๆ ขาดตั้งแต่นั่นเนาะ
หมดแดง
ขาดแต่บัวแดง คักคัก
ปล่อยปลา
ก้อยสด จากริมคลอง เช่นบุรีรัมย์ก็เช่นโคราช
แท้ของแท้
มือนี้หลายกว่าอีกเก้าอีก
หญิงคัก ทีมงานใหญ่
ทีมงานจำแนกก็บอกกันมา
ที่มาที่เนี่ยเงียบเด้อที่มาที่เนี่ย ตัวหม้อเขาไหลดิ
เงียบเลย
ตัวหม้อเขาไหลดิ
ฮะ
คัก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 
แป๊บแม่
แบบมาแถวแถวแถวลงมา
เออใช้กันเท่าไปไง นี่ยังบอกว่าข่อยได้ว่าข่อยหลาย
เสือแดงเนี่ยหนาบ่กล้าได้ว่า
กะเอื้อเลยติ ขันในที่มดแดง เฮ้ย
ชอบบีวะ
มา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 มีเลยไม่แล้วนี่
ได้ไหม
นี่เราบอก ครับ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ผู้ใดที่กินสาหร่ายเกาหลีเอามาให้มื้อวานนี้อยู่บ้าน
แซ่บคือเก่าแซ่บคือเก่า
คือมีมาใหม่
กินแน่ เกาหลีเอามาให้
ตำหุ้งก็มีสดๆ ลาบปลาขาดแต่มดแดง
แม่มาแบ่งของคน
มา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  เดี๋ยวกลับมาพี่
กันครับ
มาพี่พี่
เอิ้นนั่นพ่อใหญ่ทหารนะ
มา
มาเนี่ยทางมาเนี่ยมัน
เอ้ยขัดขัด
ครับพี่น้องอุ้มเอิ้นพี่น้อง
สุดยอด
เสือทหาร ฟังนาได้สิ มือเล่ายากอยู่
ตำบักหุ่ง
เป็นตะมิด
นี่
อ่อนลงอ่อนลง ทั้งนี้ข้าวเหนียวทั้งนี้
ลาบปลา
เหยียบไปได้
เดี๋ยวผมมีอยู่
เอานี่จ้าค่ะขยะ
แซ่บคือเก่าแซ่บคือเก่า
เดี๋ยวมันสิว่าไอ้ไทยตัวมึงส่งให้เอา
ทีมงานใหญ่มาอีกแล้วทีมงานใหญ่มาอีกแล้ว
พี่แม่ทานนะ
พี่แม่พี่แม่ขอไหม
โอ้ลูกพี่เพิ่นซื้ออีหยัง
โอ้ยลาบปลากับพี่แม่มามา
พี่จอยที่ว่า
โอ้ย
ปลาสมนี่แซ่บพอดีนี่
กันทนแตกกันไหม
ประธานต้นเขามากินเขา
ใช่ใช่
ผู้ใดวะ
เห็นไหมเห็นไหม
ถุงเท่าไหร่
6,000ครับ
โอ้นั่นน่ะ
เสียท่าน
อันนี้ว่าขาย
แซ่บแซ่บแซ่บ
เอาแต่มะฮุง
ยังไงยังไง
อันนี้คือเพชรกระด้างบ้านเขาแล้วนี่ มาจากไทย
เอาไง
เราเลยค่าเบ็ด
นี่คือเพชรกระด้างเอาตำมะฮุงมาที่นี่ก็ เขาโจ๊กอีกแน่
แซ่บคือเก่าครับผม กินอยู่ทงอยู่ท่าแซ่บคือเก่า ง่ายกินรสสดเนาะเอาแม่แม่ รสสดได้นะ
นี่ไอ้ถ้าจะมีเนี่ย
วาซาบิก็มี
วาซาบิน่ะ
เออ ตะเกียบก็มีตะเกียบไหมตะเกียบไม่เห็นมั้ยนะ
อุ้มดอกมะแดงไม่ได้ใส่นี่
อันตะเกียบได้ถุงยางออกมาอย่างนั้นนะท่าน
เป็นเงา
ตะเกียบได้ถุงยางอยู่ไหม
ไว้ แย่งไปบ่
ว่างไหนเนาะ
ครับครับครับ สุดยอด
เยอะเนี่ยเอาเด้อ มีเขาโอ้ยแหงหมดละ พี่ข้าวเหนียวทั้งพี่
พอครับเอาพริกแม่เกลือหน่อยนะครับ
โอ้ยมันเผ็ดเด้
มักพริกกับบ่บอก
เอาคนเดียวไปเนี่ยท่านเอาคนเดียวไปคุณเนี่ยนะก็หลับเลยคุณไหมแม่ให้เจ้าไหม
ไอ้โอ้ยเพิ่นได้อีหยังบุนั่น
เอา
บ่ต้องเบิ่งเพิ่นดอก
เดี๋ยวเบิดนี่ไปบ้านบ่
เออลาบว่า
เอาลาบ
นอดแม่ครัว
มีต้มบ่
อุ้มเขามาแม่อุ้ม
แม่นั่งไหนพี่
มีโฟมบ่โฟม
หมดละ
เอาถ่ายคลิปอยู่โอ้ยครับเขาก็ใหญ่
แซ่บครับ
อันผู้ใดจะเอา
เนาะบัด
ห้วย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 
เขาบอกเด้อสิปิดอันนี้ไว้ซื้อ
เซ็ตเรียกเดี๋ยวครับเขาจะยังไงกินบนกวนมูเลย
บ่หาแต่ไปร้านเกาหลีดอกซาซิมิก็เลย
ถ่ายคลิปตัวบอกกันด้วย
เจ้าที่ได้เนี่ยเจ้าที่ได้เนี่ย เฮ็ดเรียกอะ
เอาของมาไหม
ๆอันใหญ่ออกไปย่างๆทั้งนั้นอีกก็ได้ตัว
โอ้มันดีคักเนาะปากนี่หาเรา
กินข้าวปลากินข้าวปลาแซ่บคัก
นี่มา
ลาบไปเขาเจ้ากินน้ำฮะ
ไปซิมไปซิมให้คนซิม
นี
ยายอ่อกไปทั้งย่างๆก็ได้ตัว
ลาบพุ่นน่ะ
ลาบปลากันกินพากันกินหาเด้
อุ้ยถ้วยดิ
ทานเอามาทานเอามาให้แล้วขวดนึง
เงิน
นั่นนะ
เอาไปทั้งย่างๆทั้งคนก็ได้ตัว
เอาไปหันหลาเพิ่นก็สิเทกินน้ำกันคือเก่าหั่นล่ะ
ตำบักหุ่ง
กินนี่ปลาดิบบ่นี่
ทั้งปลาดิบ
คนจะยับออกจากบ้านผม
ตำมะคุ้งน่ะตำน้อยก็นี่ก็บ่หมดได้อยู่ห้อง
ลาบ
ถึงบ่เย็ดถึงบ่
ขั้นยื
โอ้ยของแห้งและป้าเอ้ยพากันกินข้าว
มีสุจังหวัด
มาเลย
บุรีรัมย์
คุณได้ส่งกับมาบ่
พูดได้สงกับมา พูดแถลงกับมา
ปลาผ่านซุปอันนั้น
สกลก็มา
สกลกับมา
ซุปเห็ดกระด้าง
สถานที่จังหวัดไหนเจ้า
เอาค่ะ
บุรีรัมย์ครับผม
พี่เด้อ
บุรีรัมย์อีกละ
มากินได้หลายแท้กับเขาอยู่ทั้งหลังเห็นมันตกออกมามันแห้ง
โอ้ย บุรีรัมย์ไรแต่บุรีรัมย์
ซุปเห็ดกระด้างก็มีพี่น้อง
ท่านนั้นก็ได้ฮอต ท่านนั้น
ว้ายเห็ด
เอ้ย
ก็ได้ฮอตมามาบ่เนี่ย
กระด้างมาแต่ไทยเด้อนี่
คักคักพูดอีกวงหนึ่งอ่ะ
สุดยอด
ลืมหอดลีดเบอร์เอ็นโอ้เบอร์เอ็น่เพิ่นว่า
แม
เฮ้ย
ลืมลีดเบอร์ซีลืม
บ่มี
บ่เห็นบ่แม่นบ่เห็นดอกลืม
ใส่ของเฮา
บ่อยู่นี่บ่มี
เบิดเด้
เพื่อจะเบิ่งหามีบ่
บ่เอ๊ะ
ว่าเรื่องแก้วเฮาจ้ะ
กินข้าวปลาแซ่บคือก็ครับผม
แล้วก็เจ้าแก้วไว้ใจบัด
มาเด้อมาเด้อกินกันครับผม
เป็นไปบุญนี่
เบิดแล้วอันครบในถุงมือแล้ว
กับเรา
เอาไปตั้งแต่โดนๆ
มามามากินน้ำกัน
ไปได้2 อาทิตย์แล้วครับ เป็นมาบุญ ขึ้นมาเนี่ย
รับเสียทีได้ เดี๋ยวมา
ตักเอาไปได้จากอัน ก่อนวะ
เบิ่งข้าวหนึงเล็บเมียออกนะ
พี่ก็ยังออกมา มามามา
โอ้ย
เตะครับโอ้ย
มันมีร้านเก่าเลยต้องหาร้านเก่าอยู่เนาะ
แกว่าไปแล้วมันพูดทางไปเสียหัวนั่นเลย
กินข้าวน้ำกัน
เอาผมได้มันยังมันก็หนีเมื่อน่ะ
อืม
ได้เหรอ
กันไม่เลย
มันนี่เผาปลาตัวจังหวะ เผาปลาตัว
มามามาเสาเกียนไหนแล้วอีก
กินเด้อมาม่าเพิ่นเอามาให้ข่อยข่อยบ่กินเด้มาม่าไม่ข่อยกินมาม่าวะเนี่ย
เอาเลยก็ตรวจรอบเบิ่งกันนะ
กินกับไปเนี่ยกิน ตำตัว
เป็นไงได้อยู่บ่
เอาไม่ได้เอาได้เอาฮะ
ไปแม่ไปแม่
ไปแบบวิดีโอไปแบบ
ไปกดให้แล้วนะ
วันไปอ่ะไปไหนพุ่น
นี่ครับผมมาครับมามามา ไม่ได้แซ่บก็ไม่ได้แซ่บครับใช่ปะ
ยังชัดเจนแล้ว
เอ๊ะ
เออพี่ดาว
ว่างวันไหนไปไง
บ่ตกอ่ะ
เอามากินก่อน
หมอได้ถุงบ่
ตำบักหุ่งเลยต้องมีปูไม่ปูดองไม่มีปูดองไม่ต้องตำก็ได้
ไม่ดอกง่ายต่อหม้อลายบนตลาดนะ
ตำหม้ออะไรไปตลาดนัดบ่ได้บ่ได้ปูแล้ว
แซ่บคักไอ้ก่อนแซ่บคัก เทียนทัน
ซุปเห็ดกระด้างบ้านเฮาได้นี่เห็ดกระด้างมาแต่ไทยได้อุ้ม
เมื่อวานเรามาจอดนี่เขาก็ไล่ขึ้น ไม่ลงมา
เจ้าได้หน่อยไรแล้วพูดนะ
สงสัยมาเก็บหรือมั้งนี่
แม่งสองต้องปุยครับผม ทีมงานใหญ่ครับผม
ไม่ยังบันตื้นยังบัน ไล่ปลา เรียอะไรปลาแล้ว
เอาแบบสดๆเลย
เอาปลาไปกินกันนะ
กินโชว์แล้วกินโชว์
เออ
กินโซ่ครับเอาปลาในอ่างไปทิ้งมั้งหน่อยชุบมือ แล้วเอาสิ
เสื้อสกลเสื้อสกล
นมสกลกินโซ่เลย
เสื้อสกลเอา
เอาคนดึงมัน
สดกว่านี้บ่มีหรอก
ไอ้บอลดู ว้า คัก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 
ใจกันด้วยนะ
พี่เปิดช่อง YouTube ป่ะครับ YouTube มัน ช่องใดครับผมจะติดตาม
คนอีสานหากินทุกหม่อง มาบ่ได้ก็ได้แบกได้หามหมู่นั่น หามสู้มือครับผม หามมาแล้วสามศอบ เอ้ย
เอาไอ้บ่ครบแบบเอาบ่ครบไอ้ครอบที่ใส่
ทีมชัยภูมิทีมชัยภูมิ
เขาก็ใส่มันยากของมองน่ะกี่ขั้น
ได้หาบสู้มือ
ก็ใส่มันยากของมองน่ะกี่ขั้น
มาบ่ได้ก็หาบหมู่นั่น
언제 다 먹어 이거? 언제 다 먹어?
สลัมมาไหนวะ
เอ้ย ได้หาบสู้มือ ได้หลายครั้งครับผม สี่สอบนี่เราสี่สอบนี่แล้ว
เอาขึ้นไปแล้ว
เอ้ยเอาขึ้นมาแล้วสามสอบ นี่สอบที่สี่ ได้หลายครั้ง เส้นสกลครับผมเส้นสกลเนี่ยหาบแล้ว เส้นสกลนะ
เส้นสกล
เออ
คนหักเลย
มีแต่เส้นสกลสองคนนะ อำเภอใดอำเภอใด ฮะ ฮะ
วานอนวิวาท
บ้านนอนวิวาท นี่ยังกว่า
วานอนวิวาท
ว่านอนวิวาท อำเภอสิเนี่ย โอ้อำเภอว่านอนวิวาทว่าท่านว่า ทีม งานนี้ครับผม เต็ม รถสามคันมือนี่ คักคักคัก รถสามคัน มาสู่เซียนมาสู่จังหวัดโคราชสุรินทร์บุรีรัมย์ ศรีสะเกษสกลนคร ชัยภูมิก็มี เออ คัก คัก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 
ได้พบปอนครับผม
เออ ได้เขาได้แน่พุ่นอ่ะหาบไปพุ่นครับได้หาบทุกมือครับผม ได้หาบทุกมือปลากระบอกครับผม ติดทะเลครับผม ติดทะเลกุนสั้น เออ
แต่ของผมเต็ม
คักคักคักไอ้ก็เตรียมรถเอาไปแล้ว เออ เออคักคักคัก เอาคลิปนี้ก็ไปสนุกกันครับผม คลิปหน้าเราเจอกันไหมครับผม อยู่ดีมีแห้งสู่ทุกคนครับผมสวัสดีครับ